เรื่องราวของนักบินดวงซวย ที่จู่ๆกัปตันและผู้ช่วยก็มาหมดสติแบบไร้สาเหตุทำให้ผู้โดยสารทั้งลำพากันเดือดร้อนเพราะต้องฝากชีวิตไว้กับอดีตทหารผ่านศึกที่เคยขับแต่เครื่องบินรบและเป็นโรคกลัวเครื่องบินเออได้ตายกันหมดลำแน่ๆงานนี้แล้วเรื่องราวความกาวของหนังเรื่องนี้จะหลอนซำใดเรามารับชมรับฟังการสปอยกันได้เลยนะจ๊ะคนดีทุเรศทุรังฟิล์มภูมิใจเสนอบินเลอะมั่วแหลกภาคหนึ่งให้เสียงภาษาไทยการสปอยโดย Gaming Follow เดาเดาเดาหากคุณเป็นคนที่ชอบเคี้ยวกินจุกกินจิกกินแบบตายอดตายอยากเราขอเสนอขนมขบเคี้ยวที่จะทำให้คุณเคี้ยวจนเมื่อยกรามเม็ดมะม่วงหิมพานต์บ้านน้องชารีฟมีทั้งแบบอบเกลือเคลือบน้ำตาลคั่วติดเปลือกแบบใบอีกทั้งยังมีกะละแมหลากรสกล้วยไข่ฉาบหลากหลายสไตล์และขนมปั้นกลีบไส้ปลาแสนอร่อยกินกินไปเถอะครับความอ้วนค่อยลดพรุ่งนี้มีลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปคำเตือนคลิปต่อไปนี้เป็นการสปอยหนังเราข้อมูลทั้งหมดเอามาจากในหนังถ้าหากข้อมูลผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากโลกมนุษย์หรือไม่เหมือนกับวิกิพีเดียหรือตำราบทเรียนใดๆก็ขออภัยด้วยเพราะผมมาสปอยหนังไม่ได้มาอ่านประวัติศาสตร์ให้ทุกท่านฟังเรื่องราวเริ่มขึ้นที่สนามบินแห่งหนึ่งที่กำลังคับคั่งไปด้วยผู้คนมากมายก่ายกองเป็นยองใหญ่ตาลุงคนนี้ที่เห็นแท็กซี่เข้ามาจอดก็รีบโบกทันทีแต่โชเฟอร์ที่มีชื่อว่าเท็ดก็บอกให้ตาลุงนั่งรอในรถไปก่อนเพราะเขามีธุระสำคัญจะต้องรีบไปทำตาลุงก็โคตรงงแต่ก็ยังจะอุตส่าห์นั่งรอถึงแม้ว่ามิเตอร์ค่าโดยสารมันจะสตาร์ทโดยที่รถยังไม่ออกตัวก็ตามและที่เท็ดรีบร้อนก็เพราะว่าเขาพยายามที่จะมาง้อเมียเธอมีชื่อว่าอีเลนเธอมีอาชีพเป็นแอร์โฮสเตสและกำลังจะขึ้นบินอยู่มารอมารอแต่เท็ดก็ไม่สนและพยายามฉุดรั้งไม่ให้เมียไปทำงานเพราะว่าเขาอยากจะอยู่กับเมียทุกวินาทีแบบไม่ต้องทำงานทำการกันไปเลยเออเราจะลำบากตากตำไปด้วยกันแต่อีเลนก็ไม่โอเคเพราะว่าเท็ดไม่เหมือนกับคนปกติเนื่องจากอดีตบักเท็ดเคยเป็นนักบินที่ผ่านสงครามมาอย่างหนักหนาสาหัสจนทำให้บักเท็ดกลายเป็นคนหลอนสงครามอีเลนก็เลยบอกว่ากูจะหาผัวใหม่เพราะไม่อยากจะอยู่กับคนหลอนแบบมึงอ้าวอะไรวะและในขณะที่ทุกอย่างกำลังดำเนินไปพ่อหนุ่มสายโบกคนนี้ก็โบกเครื่องบินตามปกติแต่จู่ๆเพื่อนร่วมงานก็เข้ามาถามหารถยกพ่อหนุ่มก็เซอร์และโบกว่ารถยกนั้นอยู่ตรงไหนซึ่งมันก็ตามให้เครื่องบินเข้าใจผิดจนเลี้ยวพุ่งชนสนามบินซะอย่างนั้นเออไม่เป็นไรเครื่องบินมีประกันในขณะเดียวกันที่กัปตันเครื่องบินคนนี้ซึ่งเป็นกัปตันเครื่องบินที่แม่สาวอีเลนจะบินด้วยเขาก็ได้รับโทรศัพท์จากคุณหมอว่าจะมีคนไข้เด็กที่เป็นโรคหัวใจขึ้นเครื่องมาด้วยเพราะฉะนั้นกัปตันจะต้องรีบพาคนไข้มาให้ทันเวลาผ่าตัดภายในหกชั่วโมงเนื่องจากหัวใจที่มีผู้บริจาคมาให้กำลังกระเด้งอยู่ในห้องของกูแม่งกูก็เพิ่งจะเคยเห็นเหมือนกันในขณะเดียวกันที่บักเทสที่ตอนนี้ก็ตัดสินใจที่จะขึ้นเครื่องตามไปง้อเมียถึงแม้ว่าจะกลัวเครื่องบินสักแค่ไหนเออกลัวเมียทิ้งมากกว่าและในขณะที่เครื่องกำลังจะออกก็ได้มีคู่รักข้าวใหม่ปลามันมายืนอะไรอาวรณ์กันอยู่ข้างเครื่องและถึงแม้เครื่องจะเคลื่อนตัวออกแล้วแม่สาวคนนี้ก็ยังไม่ละความพยายามและวิ่งตามเครื่องไปให้ถึงที่สุดถึงแม้ว่าจะมีเสาเหล็กมาขวางทางแม่สาวสายตื้อก็วิ่งชนจระเนระนาดยังกับว่ามันเป็นเสาโฟมยังไงอย่างนั้นเออถ้ามึงบินได้คงบินตามไปด้วยแน่ๆตามมาที่ห้องนักบินที่ตอนนี้กัปตันก็เข้าเกียร์บินจนเครื่องบินลอยขึ้นฟ้าได้แบบไม่น่าเชื่อเกียร์แม่งคุ้นๆนะ และอีกสักพักอีเลนก็เห็นว่าผัวของเธอน่ะยังจะอุตส่าห์ขึ้นเครื่องตามมาด้วยซึ่งมันก็ทำให้อีเลนตกใจเพราะอยากจะได้ผัวใหม่แต่ผัวเก่ามันยังตื้อไม่เลิกซึ่งมันก็ทำให้ยายแก่คนนี้อยากจะรู้เรื่องผัวผัวเมียเมียของชาวบ้านยายก็เลยถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นเทสที่กำลังอยากจะระบายอยู่พอดีก็เล่าตั้งแต่เริ่มว่าเขาเจอกับอีเลนที่ผับซึ่งเป็นสถานที่เสียงดังมั่วสุมไปด้วยคนขี้เหล้าและในขณะที่บักเทสกำลังเคลิบเคลิ้มจู่ๆเขาก็มองไปเห็นอีเลนที่กำลังเต้นแรงเต้นกายอย่างเมามันแต่เทสก็ไม่สามารถเข้าไปเต้นกับอีเลนได้เพราะเธอมีคู่เต้นที่เต้นด้วยอยู่แล้วแต่ก็เต้นได้แค่แป๊บเดียวจู่ๆคู่เต้นของอีเลนก็โดนมีดปักคาหลังและตายห่าไปหน้าตาเฉยเทสก็เลยอาศัยจังหวะเข้ามาเต้นกับอีเลนทั้งคู่ที่ไม่เคยเจอกันมาก่อนก็พากันเต้นได้อย่างเร่าร้อนเรียกได้ว่าเต้นท่าพิสดารกันตั้งแต่แรกเจอซึ่งมันก็ทำให้ทั้งคู่ถูกอกถูกใจและเต้นรำกันจนร้านปิดแม่งจะโรแมนติกอะไรขนาดนั้นซึ่งเทสที่กำลังมีความสุขกับการรื้อฟื้นความหลังก็สาธยายออกมาแบบไม่หยุดไม่ยั้งจนยายแก่ที่นั่งฟังทนไม่ไหวและปลิดชีพตัวเองโดยที่บักเทสก็ไม่รู้เรื่องเลยสักนิดแม่งถึงกับต้องฆ่าตัวตายเพราะไม่อยากจะฟังแต่มันก็ยังไม่จบแค่นั้นเพราะบักเทสก็หาเหยื่อรายใหม่และเล่าความทุกข์ให้ผู้โดยสารดวงซวยคนต่อไปฟังอีกเหมือนเดิมเออกูว่าได้ตายกันหมดลำในขณะเดียวกันที่อีเลนที่ตอนนี้ก็ได้พาเด็กน้อยคนนี้เข้ามาในห้องนักบินนั่นก็เพราะเจ้าหนูน้อยคนนี้อยากจะมาดูว่านักบินทำอะไรกันบ้างแม่งเข้ามาเที่ยวชมได้แบบนี้เลยเหรอวะและแทนที่บักกัปตันมันจะบ่นด่าหรือว่าอะไรมันกลับชอบอกชอบใจที่มีเด็กเข้ามารบกวนการทำงานซะอย่างนั้นแถมไอเด็กคนนี้ยังมากวนประสาทผู้ช่วยนักบินคนนี้เพราะมันจำได้ว่าเขาเคยเป็นนักบาสที่เล่นบาสได้แบบโคตรพ่อโคตรแม่กากจนต้องผันตัวเองมาเป็นผู้ช่วยนักบินแถมวันนี้ก็ดันมาทำงานเป็นวันแรกซะด้วยแม่งขนาดหนีมาบนฟ้าก็ยังจะอุตส่าห์มีคนจำได้ในขณะเดียวกันที่แอร์สาวอีกคนที่ตอนนี้เธอก็มาขอยืมกีตาร์จากแม่ชีเพื่อจะเอาไปเล่นให้กับเด็กที่ป่วยเป็นโรคหัวใจฟังเด็กน้อยที่กำลังเบื่อก็ดีอกดีใจเพราะแอร์สาวเล่นกีตาร์และร้องเพลงได้อย่างไพเราะเสนาะหูแต่ในขณะที่กำลังฟังเพลินๆจู่ๆแอร์สาวก็แกว่งกีตาร์ไปโดนสายน้ำเกลือทำให้เด็กน้อยเจ็บจี๊ดและทำท่าจะชักตายห่าแต่หนูน้อยก็พยายามดิ้นทุรนทุรายและหยิบเอาสายน้ำเกลือมาเสียบที่เดิมแต่ก็ไร้ประโยชน์สิ้นดีเพราะแอร์สาวก็แกว่งกีตาร์มาโดนแบบซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนทำให้หนูน้อยต้องมีสภาพเป็นแบบนี้เออมึงหยุดเล่นกีตาร์มาช่วยกูก่อนเถอะแม่ที่เห็นก็ตกใจเธอก็พยายามปั๊มหัวใจลูกโดยหารู้ไหมว่าที่ลูกชักตาตั้งก็เพราะว่าสายน้ำเกลือมันหลุดแม่งสายน้ำเกลือหลุดถึงกับชักตาตั้งกูก็เพิ่งจะเคยเห็นตามมาที่บักเทสที่ยังไม่จบกับการเล่าเรื่องความเครียดของตัวเองบักทหารญี่ปุ่นดวงซวยคนนี้ก็ไปไหนไม่ได้มันก็เลยต้องมานั่งฟังบักเทสทั้งๆที่ไม่อยากจะฟังเลยสักนิดชีวิตแม่งโคตรน่าเบื่อซึ่งบักเทสก็ได้เล่าว่าในช่วงหลังสงครามมันถูกส่งตัวไปที่ป่าโมลอมบอสซึ่งอีเลนก็ดันตามมาด้วยและพอมาเจอกับชนเผ่าพื้นเมืองในวันแรกบักเทสก็โดนหัวหน้าเผ่าซัดหน้าแบบหมัดเดียวสลบเหมือดแต่บักเทสหน้ามึนก็ไม่สนและใช้ชีวิตกับคนป่าด้วยการสอนให้คนป่าเล่นบาสโดยที่ตัวมันเองก็ไม่ได้เก่งชุดจะจ่อยังไม่เข้าคนป่าพวกนี้ก็เลยโชว์ skill ด้วยการหมุนลูกบาสติ้วๆบนนิ้วและพากัน dunk โชว์บักเทสซะเลยแม่งคนป่าทำไมมันล้ำจังวะบักเทสที่เหมือนจะชอบชีวิตแบบนี้ก็บอกกับอีเลนว่าอยากจะอยู่ที่นี่แต่อีเลนก็บอกว่าบ่เอาเพราะที่นี่มันซอกกราวและมีแต่คนป่าที่เก่งการเล่นบาสระดับ เอ็น บี เอ เออใครมันจะไปรับได้แล้วมันก็เป็นจุดเริ่มต้นของการที่อีเลนตีตัวออกห่างจากบักเทสเพราะทำตัวซอกกราวมากเกินไปแต่มันก็ยังจะเล่าแบบไม่รู้จบจนทหารญี่ปุ่นคนนี้รำคาญและจากการฮาราคิรีตัวเองแบบที่บักเทสก็ไม่ได้สนใจอีกเหมือนเดิมแม่งถึงขนาดนี้แล้วมึงยังจะไม่เลิกเล่า ในขณะเดียวกันที่อีเลนที่ตอนนี้ก็พบว่ายายป้าคนนี้ไม่ค่อยสบายอีเลนก็เลยโทรไปปรึกษากัปตันกัปตันก็เลยบอกให้ลองไปหาผู้โดยสารที่เป็นหมอเผื่อว่าจะช่วยอะไรได้บ้างซึ่งอีเลนก็หาหมอจนเจอเพราะตาลุงคนนี้ใส่ stethoscope หรือหูฟังทางการแพทย์ทั้งที่ตอนนี้กำลังเดินทางเออดูผ่านๆก็นึกว่าฟังเพลงจากนั้นคุณหมอก็มาตรวจร่างกายยายป้าที่ป่วยแต่ยายป้าก็ป่วยไม่เหมือนผู้เหมือนคนเพราะจู่ๆก็มีไข่ออกมาจากปากของเธอหมอก็เลยลองตอกไข่นกก็บินออกมาจากไข่ทันทีแม่งโรคอะไรของมันวะตามมาที่ห้องนักบินที่จู่ๆผู้ช่วยนักบินคนนี้ก็สลบแบบไร้สาเหตุกัปตันที่เห็นก็ตกใจและสั่งให้ผู้ช่วยนักบินคนใหม่ป้ายแดงคุมเครื่องคนเดียวนั่นก็เพื่อจะออกไปคุยกับคุณหมอแต่ก็ไม่ได้มีประโยชน์หรือสาระอะไรเลยสักนิดแถมจู่ๆเครื่องบินก็สั่นสะเทือนอย่างหนักกัปตันก็รีบวิ่งเข้ามาในห้องนักบินจนได้พบว่าผู้ช่วยใหม่ป้ายแดงก็สลบเหมือนกันคุณหมอก็เลยให้แอร์สาวอีกคนไปถามคนที่เริ่มป่วยว่ากินอะไรเข้าไปบ้างจนได้รู้ว่าทุกคนที่ป่วยกินปลากันทั้งนั้นเลยหมอเมื่อรู้แบบนั้นก็บอกว่าคนที่กินปลาเข้าไปจะเริ่มมีอาการไข้อ่อนๆคอแห้งจากนั้นก็เริ่มเวียนหัวกล้ามเนื้อกระตุกน้ำลายยืดพร้อมกับขี้แตกจากนั้นก็สลบเด้อๆกัปตันที่ได้ยินแบบนั้นก็เกิดอาการทุกอย่างตามที่หมอบอกแบบทันทีทันควันทั้งที่เมื่อกี้ยังดีๆอยู่เลยแม่งถ้าไม่ได้ยินที่หมอพูดก็คงจะไม่เป็นอะไรอีเลนที่กลัวว่าเครื่องจะตกก็เลยกดปุ่มนักบินอัตโนมัติซึ่งมันก็ทำให้นักบินพองลมและบังคับเครื่องให้เป็นปกติได้ซะอย่างนั้นแม่งมีนักบินพองลมด้วยและในขณะที่ทุกอย่างกำลังแย่จู่ๆสายการบินก็วอมาถามว่าเกิดอะไรขึ้นที่เครื่องบินลำนี้อีเลนก็บอกว่ากัปตันและผู้ช่วยน็อกไปหมดแล้วบางตาแก่นี่ก็ตกใจและสั่งให้ทุกคนเตรียมพร้อมเพราะคิดว่าจะต้องเกิดเรื่องร้ายขึ้นแน่ๆแต่ก็ยังไม่ทันได้เตรียมการอะไรจู่ๆอีเลนก็บอกว่าตอนนี้เครื่องกำลังดิ่งลงพื้นอีกแล้วตาแก่ก็บอกว่าอย่าตกใจเพราะที่เครื่องบินกำลังร่วงก็เพราะว่านักบินอัตโนมัติกำลังแฟบอีเลนก็เลยต้องก้มลงไปเป่าลมให้กับตุ๊กตานักบินเพราะท่อเป่าลมมันอยู่ที่หำคุณหมอที่กำลังแก้เซ็งด้วยการตรวจภายในให้ผู้หญิงทุกคนบนเครื่องแบบฟรีๆก็ต้องตกใจที่เครื่องบินสั่นอย่างแรงเขาก็เลยต้องเสียสละเวลามาที่ห้องนักบินแต่มันก็ทำให้เขาต้องตกใจเข้าไปอีกเพราะสิ่งที่เขาเห็นก็คืออีเลนกำลังก้มๆเงยๆที่หำของตุ๊กตานักบินหมอก็เลยไม่รบกวนและปล่อยให้อีเลนทำในสิ่งที่อยากจะทำต่อไปเออไม่อยากขัดเดี๋ยวจะเป็นบาปและพอทุกอย่างกลับมาเป็นปกติคุณหมอก็บางหน้าเข้ามาหาอีเลนเพื่อจะบอกว่าเราต้องรีบพาคนป่วยไปรักษาคุณหมอก็เลยถามว่ามีใครที่พอจะขับเครื่องบินได้ไหมเพราะถ้ายังยื้อเวลาต่อไปเกรงว่าคนที่ป่วยจะตายหากันหมดอีเลนก็เลยคิดหนักเพราะเธอรู้ว่าคนที่ขับเครื่องบินได้ก็มีแต่บักเทสผัวเก่าของเธอเพียงคนเดียวจากนั้นอีเลนก็แจ้งกับผู้โดยสารทุกคนว่ามีเหตุขัดข้องนิดหน่อยไม่เป็นอะไรมากอย่าเพิ่งตกใจผู้โดยสารทุกคนที่ได้ยินแบบนั้นต่างก็พากันตะลุมบอลจนทำให้ทุกอย่างต้องมั่วไอตัวอีลุงตุงนางกันไปหมดตอนนี้ขนาดบอกว่าอย่าเพิ่งตกใจนะส่วนบักเทสก็ยังหาเหยื่อรายใหม่และเล่าความทุกข์ให้ฟังจนอาบังคนนี้เริ่มจะทนไม่ไหวก็เลยเอาน้ำมันมาราดตัวเองเพื่อจะเผาตัวเองทิ้งซะเลยแต่ก็ยังไม่ทันได้เผาจู่ๆแอร์สาวคนนี้ก็มาบอกให้บักเทสไปที่ห้องนักบินบักเทสที่กำลังเบื่อก็เลยมาที่ห้องนักบินตามคำเชิญซึ่งมันก็ทำให้เขาเห็นว่าไม่มีนักบินที่เป็นมนุษย์ขับเครื่องมีก็แต่ตุ๊กตาเป่าลมที่ประคองเครื่องไว้อยู่แค่ตัวเดียวคุณหมอก็เลยบอกให้บักเทสไปขับเครื่องเพราะคนที่พอจะขับได้ก็มีแต่บักเทสเพียงแค่คนเดียวแต่บักเทสก็บอกว่า กูไม่เคยขับเครื่องบินโดยสารมาก่อนอ้าวชิบหายและแต่ถึงกระนั้นก็ไม่สามารถปฏิเสธได้บักเทสก็เลยต้องลองสักตั้งถึงแม้ว่าจะมีความหลังกับเครื่องบินแค่ไหนก็ตามซึ่งมันก็ทำให้เครื่องต้องดิ่งลงพื้นอีกครั้งเพราะบักเทสมันกดปุ่มมั่วแม่สาวคนนี้ที่รู้ถึงความผิดปกติก็ตะโกนออกมาจากความหวาดกลัวแอร์สาวคนนี้ก็เข้ามาปลอบใจแต่ก็ไม่ได้มีแอร์สาวแค่เพียงคนเดียวเพราะผู้โดยสารทุกคนก็พามาต่อคิวและตบแม่สาวสติแตกคนละทีสองทีเพื่อไม่ให้แม่สาวคนนี้สติแตกเออกว่าจะครบทุกคนตายห่ากันพอดีในขณะเดียวกันที่สนามบินที่ตอนนี้ผู้บัญชาการเก่าของบักเทสที่มีชื่อว่าเร็กก็ได้มาที่นี่เพราะตาแก่มันแก้ปัญหาไม่ได้เลยตามผบเก่าของบักเทสมาแก้ปัญหาให้ซะเลยแต่ดูเหมือนว่าบักเร็กจะไม่ได้ช่วยอะไรเพราะมันคิดว่ายังไงเครื่องจะต้องตกและทุกคนที่อยู่บนเครื่องจะต้องตายกันหมดแน่ๆเออได้ยินแล้วมีกำลังใจในการขับเครื่องบินสุดๆบักเทสที่รำคาญก็เลยปลดตุ๊กตาลมออกจากการขับและให้อีเลนมานั่งแทนที่เพราะไม่อยากจะเอาชีวิตมาฝากไว้ที่ตุ๊กตาลมกองแกงในขณะเดียวกันที่คุณหมอที่ตอนนี้ผู้โดยสารมากมายก็พยายามจะถามคุณหมอว่าเกิดอะไรขึ้นคุณหมอก็เลยบอกว่าไม่มีอะไรแค่เครื่องบินตกหลุมอากาศเฉยๆแต่ในขณะที่คุณหมอกำลังพูดโม้เพื่อให้ทุกคนสบายใจจมูกคุณหมอก็ยาวออกยาวออกทุกครั้งที่คุณหมอพูดโกหกแม่งอย่างกับพินอคคิโอและในขณะที่เหตุการณ์กำลังตึงเครียดไอ้สี่ตัวนี้ก็ยังจะมีอารมณ์มาเล่นดนตรีทั้งที่ตอนนี้เครื่องบินกำลังจะตกกอบโกยความสุขไว้ก่อนตายในขณะเดียวกันที่ตาแก่ที่ตอนนี้ก็ได้มีนักข่าวมากมายบุกเข้ามาและถามเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดทั้งที่ยังไม่ได้มีใครบอกนักข่าวพวกนี้แต่โผล่เข้ามาได้ยังไงก็ไม่รู้ซึ่งมันก็ทำให้เรื่องนี้ดังไปทั่วโลกเพราะหนังสือพิมพ์ก็ลงหน้าหนึ่งสื่อต่างๆทั่วโลกก็เอาเรื่องนี้มารายงานแถมยังมีการวิเคราะห์ว่ายังไงทุกคนบนเครื่องจะต้องตายแน่ๆและทั้งหมดทั้งมวลของข่าวก็กระจายไปทั่วโลกด้วยเวลาแค่ห้านาทีเพียงเท่านั้นแม่งสัมภาษณ์แค่นิดเดียวรู้กันทั่วโลกในขณะเดียวกันที่บักเทสที่ตอนนี้เกิดอาการหลอนขึ้นมาอีกแล้วมันก็เลยเอาตุ๊กตาลมมานั่งแทนที่และบอกว่ากูไม่อยากจะขับเครื่องบินใครจะเป็นจะตายช่างมันกูเครียดคุณหมอที่ไม่อยากจะต้องมาตายแบบนี้ก็พูดปลอบใจบักเทสว่าก่อนที่เขาจะมาเป็นหมอธรรมดาบ้านๆเขาเคยเป็นหมอทหารในสงครามมาก่อนและมีโอกาสได้รักษาหนึ่งในทีมบินของบักเทสซึ่งก่อนที่นักบินคนนั้นจะตายก็ได้บอกว่าที่ทุกคนตายมันไม่ใช่ความผิดของบักเทสเออแค่นี้ก็หายหลอนและซึ่งมันก็ทำให้บักเทสเปลี่ยนใจและบอกว่าจะไปเอาเครื่องลงโดยหารู้ไหมว่าคุณหมอก็แค่เล่ามั่วๆเพื่อให้มันหายเครียดก็แค่นั้นเออการโกหกก็ไม่ได้เลวร้ายเสมอไปและก่อนที่เครื่องจะลงแอร์สาวก็ได้เปิดหนังเกี่ยวกับเครื่องบินตกให้กับผู้โดยสารทุกคนดูเพื่อผ่อนคลายทำให้ผู้โดยสารทุกคนไม่เครียดทั้งที่มันไม่น่าจะต้องมาดูอะไรแบบนี้เออมันก็เป็นแค่หนังตามมาที่สนามบินที่ตอนนี้เจ้าหน้าที่มากมายก็พากันแห่มาที่รันเวย์เพื่อมารอต้อนรับการลงมาของเครื่องบินสายปั่นป่วนเรียกได้ว่ามากันทุกหน่วยงานเลยก็ว่าได้บักเทสที่กำลังเคร่งเครียดก็มองไปเห็นแสงไฟรันเวย์เขาก็เลยขับตรงไปยังรันเวย์ทันทีแต่จู่ๆไฟรันเวย์มันก็ดับนั่นก็เพราะว่าไอ้นี่มันถอดปลั๊กเนื่องจากเห็นว่าคนดูกำลังเครียดแม่งกูเครียดหนักกว่าเดิมเพราะมึงนี่แหละและในขณะที่ทุกอย่างกำลังตึงเปรียจู่ๆตาแก่หัวหน้าสนามบินมันก็ทนแรงกดดันไม่ไหวมันก็เลยกระโดดออกไปนอกหน้าต่างเพราะยอมตายดีกว่าจะต้องมาลุ้นอะไรแบบนี้เออแต่ตายไปซะมึงจากนั้นบักเทสก็ได้นำเครื่องบินมาแตะที่รันเวย์แต่มันก็ชะลอความเร็วไม่ได้เพราะบักเทสมันดึงเบรกมือจนหลุดออกมาทั้งพวงทำให้บักเทสเหงื่อไหลออกมามากมายอย่างกับท่อน้ำแตกแบบนี้แต่ถึงเหตุการณ์มันจะแย่แค่ไหน บักเทสก็อาศัยความมั่วและจอดเครื่องบินได้แบบโคตรงงทำให้ผู้โดยสารทุกคนปลอดภัยทางที่ดูแล้วไม่น่าจะพากันรอดมาได้จากนั้นแอร์สาวก็ให้ผู้โดยสารทุกคนลงไปที่ทางออกฉุกเฉินพร้อมกับพูดว่ายินดีให้บริการถ้าผู้โดยสารทุกท่านประทับใจก็อย่าลืมมาใช้บริการกับทางเราได้อีกนะจ๊ะแม่งรอดชีวิตมาได้ก็บุญแล้วและพอเหตุการณ์ทุกอย่างได้จบลงบักเทสกับอีเลนก็ตกลงปรงใจที่จะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันและสแวกกันทุกๆสองชั่วโมงทำให้บักเทสและอีเลนกลายเป็นพระเอกและนางเอกของเราไปโดยปริยายแต่ในขณะที่ไอ้สองตัวนี้กำลังสวีทหวานแหววจู่ๆเครื่องบินก็บินขึ้นฟ้านั่นก็เพราะไอ้หุ่นพองลมมันขับพร้อมกับหุ่นพองลมตัวเมียที่โผล่มาได้ยังไงก็ไม่รู้แต่ก่อนที่หนังจะจบตาแกที่มานั่งรอบักเทสอยู่ในแท็กซี่มันก็ยังจะอุตส่าห์อดทนนั่งโดยที่บักเทสมันก็ลืมไปแล้วว่ามันทิ้งรถไว้ที่สนามบินแถมค่าแท็กซี่ก็ปาไปหมื่นกว่าเหรียญทั้งที่รถยังไม่ได้กระดิกไปไหนเลยบินเลอะมั่วแหลกภาคสองเรื่องราวภาคต่อเกิดขึ้นหลังจากภาคแรกเพียงแค่ สองถึงสาม วันซึ่งตอนนี้มนุษย์ก็ได้มีการพัฒนาขั้นสุดด้วยการมาตั้งอาณานิคมอยู่บนดวงจันทร์เรียกได้ว่าพัฒนาได้แบบโคตรพ่อโคตรแม่ก้าวกระโดดแม่งใช้เวลาแค่สามวันย้ายมาอยู่บนดวงจันทร์แต่ที่บนดวงจันทร์แห่งนี้ก็ยังไม่มีบุคคลพลเรือนอาศัยอยู่มีก็แต่พวกเจ้าหน้าที่ที่มาตั้งฐานรอเอาไว้ก่อนแล้วและในวันนี้ก็ถึงเวลาที่ทางการจะพามนุษย์ไปบนดวงจันทร์เป็นครั้งแรกประชาชนดวงซวยมากมายก็เลยพากันมาที่สนามบินอวกาศเพราะเบื่อการใช้ชีวิตบนโลกเต็มทีและในภาคนี้อีเลนซึ่งเป็นนางเอกของเราในภาคแรกก็ต้องถูกปลดจากการเป็นนางเอกเพราะเธอได้เลิกรากับบักเทสที่เป็นพระเอกในภาคที่แล้วแล้วมามีผัวใหม่ที่ชื่อว่าบักไซมอนนั่นก็เพราะว่าบักไซมอนมันน่าจะดูมีอนาคตมากกว่าบักเทสเออมันก็เป็นแค่ข้ออ้างจริงๆก็คืออยากจะได้ผัวใหม่และในขณะที่ทุกอย่างกำลังเป็นไปจู่ๆก็มีกลุ่มเด็กๆเข้ามาทัศนศึกษาที่ห้องควบคุมสนามบินอวกาศแห่งนี้ทั้งที่ตอนนี้เจ้าหน้าที่ทุกคนกำลังวุ่นวายสุดๆไอเด็กคนนี้ที่เห็นว่าเครื่องคอมกำลังว่างมันก็เลยกดนู่นหมุนนี่เพราะคิดว่านี่คือตู้เกมทำให้เครื่องบินที่กำลังบินทดสอบต้องหมุนติ้ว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 จนนักบินในเครื่องพากันเวียนหัวแถมยังพุ่งลงมาชนหอควบคุมจนระเบิดระเบ้อนักบินพวกนี้ก็เลยต้องตายห่าคาเครื่องกันซะอย่างนั้นอ้าวกันนึกว่าตู้เกมตามมาที่โรงพยาบาลบ้าที่ตอนนี้คนบ้ากำลังถูกเจ้าหน้าที่รุมกระทืบแบบเป็นปกติเพราะที่นี่เน้นรักษาอาการบ้าด้วยความรุนแรงโดยไม่ได้สนใจว่าคนไข้จะหายหรือจะตายก่อนกันแน่และที่หนังตัดมาที่โรงพยาบาลบ้านั่นก็เพราะพระเอกของเราในภาคที่แล้วมันถูกส่งตัวให้มาอยู่ที่นี่ทั้งนั้นที่บักเทสมันไม่ได้บ้าแค่หลอนเป็นบางเวลาเฉยๆซึ่งตอนนี้บักเทสที่โดนปลดจากการเป็นพระเอกก็เล่าเรื่องดราม่าในชีวิตของเขาให้หมอฟังคนบ้าพวกนี้ที่กำลังเบื่อเบื่อก็พากันมานั่งฟังบักเทสเล่าเรื่องในอดีตแต่ก็ฟังได้แค่แป๊บเดียวคนบ้าพวกนี้ก็ทนไม่ไหวพากันชักปืนขึ้นมาคนละกระบอกและปลิดชีพตัวเองกันซะอย่างนั้นแม่งเล่าเรื่องทีไรคนฟังฆ่าตัวตายทุกทีแต่บักเทสก็ไม่ได้อยากจะใช้ชีวิตแบบคนบ้ามันก็เลยตัดสินใจหนีออกจากโรงพยาบาลเพื่อจะไปตามง้ออีเลนเมียเก่าของเขาทั้งที่ตอนนี้อีเลนมันก็มีผัวใหม่ไปแล้วซึ่งมันก็ทำให้เรื่องการหนีโรงพยาบาลบ้าของบักเทสตีพิมพ์ลงหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งตอนนั้นที่เพิ่งจะกระโดดออกมาจากโรงพยาบาลแต่หนังสือพิมพ์มันตีพิมพ์รอเอาไว้เรียบร้อยแล้วหนังสือพิมพ์แม่งโคตรล้ำและพอบักเทสมาถึงสนามบินอวกาศมันก็รีบพุ่งดิ่งมาหาอีเลนทันทีอีเลนที่เห็นก็ตกใจและถามว่าใครปล่อยมึงออกมาจากโรงพยาบาลบ้าบักเทสก็ไม่สนและเตือนอีเลนว่าอย่าขึ้นเครื่องบินอวกาศลำนี้เพราะเขาคิดว่าเครื่องมันยังไม่สมบูรณ์อาจจะทำให้อีเลนเมียเก่าต้องตายห่ากลางอวกาศก็เป็นได้แต่อีเลนก็ไม่สนใจที่บักเทสเตือนและบอกว่าเธอจะแต่งงานกับบักไซมอนทำให้บักเทสต้องเจ็บจี๊ดเข้าไปในหัวใจเพราะยังตัดใจจากลีลาอันเร่าร้อนของเมียเก่าไม่ได้เออที่ยอมทำทุกอย่างก็เพียงเพื่อได้กลับมาสแวกแกกับเธอ ในขณะเดียวกันที่ห้องนักบินที่เที่ยวนี้ไอ้กัปตันคนเก่าจากภาคแรกมันก็ดันมาเป็นกัปตันในภาคนี้อีกซึ่งกัปตันที่ยังไม่สะทกสะท้านจากภาคที่แล้วก็สั่งให้ทุกคนตรวจดูความเรียบร้อยก่อนออกบินไอ้นี่ก็เลยเช็คอุณหภูมิภายในเครื่องด้วยการใช้ประหลอดวัดไข้ส่วนกัปตันก็เช็คสภาพอากาศด้วยการแหย่มือออกไปนอกหน้าต่างโดยไม่ต้องพึ่งอุปกรณ์อะไรให้ยุ่งยากเลยสักนิดเออเช็คสภาพอากาศด้วยวิธีทางธรรมชาติตามมาที่บักเทสที่ยังหน้าด้านหน้าทนและพยายามจะซื้อตั๋วเพื่อจะขึ้นไปตื้อเมียแต่ตั๋วบินเที่ยวนี้ก็เต็มหมดแล้วมันก็เลยมาซื้อตั๋วเถื่อนที่อยู่ตรงหน้าเคาน์เตอร์ขายตั๋วจริงทำให้บักเทสสามารถตามไปตื้อเมียบนเครื่องบินอวกาศได้อย่างง่ายดายซื้อง่ายขายคล่องจริงๆแล้วพอบักเทสขึ้นมาบนเครื่องมันก็ทำให้อีเลนต้องตกใจอีกรอบแต่บักเทสมันก็ไม่รีรอและบอกให้อีเลนทำยังไงก็ได้ที่จะให้เที่ยวบินนี้ถูกยกเลิกเพราะมันเป็นเที่ยวบินนรกที่จะทำให้คนบนเครื่องต้องตายห่ากันหมดเอานั่นปากมึงเหรอบักผัวเก่าแต่ถึงกระนั้นบักเทสมันก็ไม่สามารถอยู่เที่ยวบินนี้ได้มันก็เลยจำใจที่จะต้องบินไปด้วยทั้งๆที่ไม่ได้อยากจะไปดวงจันทร์เลยสักนิดเออกูจะไปดวงจันทร์เพื่ออะไรวะในขณะเดียวกันที่ห้องนักบินที่ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะเร่งเครื่องออกไปจากโลกกัปตันก็เลยมองลงไปดูว่าด้านล่างพร้อมหรือยังพนักงานคนนี้ที่เห็นก็รีบพ่วงหม้อแบตกับรถเก๋งเพื่อที่เครื่องบินอวกาศลำนี้จะได้สตาร์ทและออกไปให้พ้นพ้นโลกนี้สักทีแม่งเป็นถึงยานอวกาศต้องมาจำไฟจากรถเก๋งแล้วพอสตาร์ทเครื่องได้แล้วเครื่องบินอวกาศหน้าตาเสียงเครงก็ทำการพุ่งออกไปจากโลกจนทำให้นักบินทั้งสี่คนต้องมีสภาพเป็นแบบนี้แม่งแค่ออกตัวก็พากันชักตาตั้งตามมาที่บักเทสที่ตอนนี้ก็ได้นั่งคู่กับยายแก่คนเดิมที่ฆ่าตัวตายไปเมื่อภาคที่แล้วแต่ภาคนี้ยายแก่ก็ดันฟื้นคืนชีพและมานั่งข้างบักเทสอีกซะอย่างนั้นเออยังไม่เข็ดใช่ไหมบักเทสที่กำลังเครียดก็ได้เล่าว่าที่เขาต้องไปอยู่ในโรงพยาบาลบ้าก็เพราะวันนั้นเขาตกเป็นจำเลยในข้อหาที่เขาไม่ได้มีความผิดเนื่องจากก่อนหน้านี้เขาเป็นนักบินทดลองเครื่องบินอวกาศและทำเครื่องตกจากฟ้าจนระเบิดระเบ้อไปหนึ่งเครื่องบักเทสก็บอกว่าที่เครื่องมันตกก็เพราะว่าเครื่องบินมันผลิตจากวัสดุก๊องแก๊งไม่เกี่ยวอะไรกับกูเลยสักนิดแต่บักเทสก็ไม่ได้มีหลักฐานและขาดความน่าเชื่อถือตั้งแต่วันที่ขับเครื่องบินในภาคแรกจนทำให้เครื่องบินต้องหายไปทั้งที่หุ่นพองลมมันขับออกไปไม่ได้เกี่ยวอะไรกับกูเลยสักนิดหญิงสาวคนนี้ที่เป็นผู้โดยสารในภาคที่แล้วและโดนเรียงคิวเข้ามาตบจากการที่เธอสติแตกก็เข้ามาเล่าเรื่องเกี่ยวกับเหตุการณ์ในวันนั้นให้ฟังแต่จู่ๆเธอเกิดอาการสติแตกคนในศาลก็เลยพามาต่อคิวและตบหญิงสาวคนนี้คนละทีสองทีอีกเหมือนเดิมเออตบเพื่อให้หายคลุ้มคลั่งนั่นแหละครับด้วยความมั่วของหนังเรื่องนี้มันก็ทำให้บักเทสโดนตัดสินให้เข้าไปอยู่ในโรงพยาบาลบ้าทั้งๆที่ยังไม่ได้ทำความผิดอะไรและในขณะที่บักเทสกำลังรื้อฟื้นความหลังจู่ๆมันก็หันมาเห็นว่าตอนนี้ยายแก่ที่นั่งฟังมันอยู่แห้งตายกลายเป็นกระดูกไปเรียบร้อยแล้วแม่งพูดจนคนแห้งตายในขณะเดียวกันที่ห้องนักบินที่ตอนนี้ก็เกิดอาการผิดปกติในเครื่องบินนั่นก็เพราะสายไฟมันช็อตอยู่ในห้องเครื่องเหมือนที่บักเทสได้เตือนเอาไว้เป๊ะเดะกัปตันที่ยังมึนไม่เลิกก็สั่งให้อีเลนไปดูที่ห้องโดยสารเพราะกลัวว่าผู้โดยสารจะสติแตกและสร้างความวุ่นวายในเครื่องบินอวกาศลำนี้แต่มันก็ทำให้เธอมาเจอกับบักเทสที่จ้องจะคุยกับเมียเก่าอยู่พอดีแล้วก็เหมือนเดิมนะครับบักเทสก็บอกให้เอาเครื่องลงเพราะรู้ว่าสายไฟจะต้องช็อตเหมือนที่เขาเคยเจอแน่ๆแต่อีเลนก็ไม่ได้สนใจและคิดว่าบักเทสมันพยายามจะมาง้อเธอทางนั้นที่มันยังไม่ได้ง้อเลยสักนิดแม่งสำคัญตัวเองขนาดหนักในขณะเดียวกันที่ห้องนักบินที่ยังหาสาเหตุของความขัดข้องไม่ได้ผู้ช่วยนักบินสองคนนี้ก็เลยบอกว่าจะออกไปดูที่ห้องเครื่องและพอไอ้สองตัวนี้ออกไปจู่ๆแอร์สาวก็พาเด็กน้อยที่อุ้มน้องหมาตัวนี้เข้ามาในห้องนักบินนั่นก็เพราะว่าเจ้าหนูน้อยอยากจะเอาน้องหมามาวิ่งเล่นในห้องนี้ทั้งที่ตอนนี้กำลังหน้าสิ่วหน้าขวานแต่บักกัปตันก็ดันโอเค แล้วบอกว่าอยากจะทำอะไรก็ทำเพราะกูเป็นคนรักเด็กแม่งดาเป็นคนรักเด็กซะด้วยส่วนผู้ช่วยนักบินทั้งสองคนที่ตอนนี้ก็มาเห็นว่าสายไฟกำลังช็อตกันมั่วไอตัวไปหมดไอสองตัวนี้ก็เลยพาดับไฟเพราะในห้องเครื่องมีแต่ถังระเบิดไดนาไมต์อยู่เต็มไปหมดเออนี่สินะอเวจีแอลเวของจริงแต่พอไอสองตัวนี้ดับไฟได้แล้วจู่ๆประตูเครื่องก็เปิดออกทำให้ผู้ช่วยนักบินทั้งสองคนโดนดูดออกไปนอกอวกาศบางเทสที่กำลังฟังเพลงอยู่บนเพลินก็หันไปเห็นว่าตอนนี้ผู้ช่วยนักบินทั้งสองคนกำลังเต้นรำอยู่กลางอวกาศทำให้บักเทสตกใจเราไม่คิดว่าจะได้เห็นอะไรแบบนี้แม่งโคตรจะโรแมนติกบักเทสที่ไม่อยากจะเห็นอะไรแบบนี้คนเดียวก็บอกเจคนนี้ว่ามีตัวอะไรก็ไม่รู้กำลังเต้นรำแต่พอเจมองออกไปดูก็ไม่เจอกับอะไรสักอย่างนั่นก็เพราะผู้ช่วยนักบินทั้งสองคนลอยหายไปในห้วงอวกาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วบักเทสที่โคตรจะงงก็คิดว่าเขาน่าจะหลอนเหมือนกับที่ทุกคนพยายามจะบอกว่าเขาเป็นบ้าเออหรือว่ากูจะบ้าจริงๆวะตามมาที่ห้องนักบินที่ตอนนี้อีเลียนกับแม่สาวคนนี้ก็มาบอกกัปตันว่าผู้ช่วยนักบินล่องลอยออกไปอยู่นอกอวกาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วกัปตันก็ไม่ได้สนใจแต่ดันมาตกใจที่แม่ครัวประจำเครื่องบอกว่ากาแฟหมดทั้งที่มันไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไรเลยสักนิดกัปตันที่เบื่อกับเรื่องไร้สาระก็บอกให้อีเลนไปทำอย่างอื่นเถอะเพราะทางนี้กูเอาอยู่อีเลนที่ไม่รู้จะทำอะไรก็ประกาศบอกกับผู้โดยสารทุกคนว่าตอนนี้เครื่องบินของเราออกนอกเส้นทางแต่ผู้โดยสารทุกคนก็ไม่ตกใจแต่ดันมาตกใจที่อีเลนบอกว่าตอนนี้กาแฟบนเครื่องหมดแล้วซึ่งมันก็ทำให้ผู้โดยสารทุกคนพาแตกตื่นและตีกันแบบมั่วไอตัวซะอย่างนั้นเออดูไปดูมากูเริ่มอยากจะให้มันตายห่ากันให้หมดนี่แหละแล้วพอผู้โดยสารเลิกอาละวาดตาแก่นี่ก็สารภาพกับเมียเพราะคิดว่ายังไงทุกคนบนเครื่องน่าจะไม่รอดกูเคยแอบไปสแวกแก๊กกับคนอื่นมาสองสามครั้งแต่ยายแก่ก็บอกว่าบอกเป็นหยังเพราะกูแอบไปสแวกแก๊กมามากกว่ามึงหลายเท่าเออกลายเป็นคนดีไปเลยกูส่วนแม่สาวคนนี้ที่รู้ตัวว่าจะตายก็บอกกับพ่อหนุ่มที่นั่งข้างๆว่าเธอยังไม่เคยสแวกแก๊กเลยสักครั้งถ้าตัวเองจะกรุณามาสแวกแก๊กกันก่อนตายจะได้ไหมไอ้นี่ก็ไม่ปฏิเสธรีบกดปุ่มปิดไฟและสแวกแก๊กกับแม่สาวคนนี้แบบตายอดตายอยากทันทีเอออย่างน้อยก็ได้สแวกแก๊กก่อนตายแต่พ่อหนุ่มคนนี้ก็คิดผิดเพราะทันทีที่แม่สาวคนนี้สแวกแก๊กเสร็จเธอก็ไปบอกแบบนี้กับผู้ชายคนอื่นอีกเรื่อยๆทำให้ผู้ชายทั้งเครื่องพากันมาต่อคิวเพราะรู้อยู่แล้วว่าแม่สาวคนนี้จะต้องไปขอพวกเขาสแวกแก๊กแน่ๆเออไวๆหน่อยดีเดี๋ยวอดสแวกแก๊กก่อนตายแต่ก็ไม่ได้มีแต่มนุษย์ผู้ชายเพียงเท่านั้นเพราะแม่สาวคนนี้ที่พิชิตชายทุกคนบนเครื่องก็มานั่งพูดหลอกเจ้าลาตัวนี้เพราะอยากจะลองสแวกแก๊กแบบ advance แม่งขนาดลามึงก็ยังไม่เว้นในขณะเดียวกันที่กัปตันที่ตอนนี้พยายามจะเปลี่ยนระบบบินอัตโนมัติเป็น manual เนื่องจากระบบมันรวนจนทำให้เครื่องตรงไปที่ดวงอาทิตย์เออเที่ยวบินฌาปนกิจของจริงแต่จู่ๆก็มีแก๊สพิษพ่นมาใส่กัปตันทำให้กัปตันสำลักและทำท่าจะชักตายห่าอีเลนที่เข้ามาเห็นก็ตกใจและถามว่ามึงเป็นอะไรอีกบักกัปตันแต่กัปตันก็ไม่สามารถบอกอะไรได้แถมยังสลบไปเด้อๆเหมือนกับภาคแรกเป๊ะเดะบักไซมอนที่เข้ามาเห็นก็โคตรงงแต่มันก็ต้องงงเข้าไปอีกเพราะตอนนี้โบเรด้าบอกว่าพวกเขาบินออกนอกเส้นทางและกำลังพุ่งตรงไปที่ดวงอาทิตย์ไซมอนก็เลยบอกว่าเราต้องสละยานด้วยการล่องลอยไปที่ดวงจันทร์เองเหมือนกับผู้ช่วยนักบินที่ลอยนำหน้าไปก่อนแล้วแต่อีเลนก็ไม่โอเคเพราะคิดว่าบักไซมอนมันเห็นแก่ตัวเธอก็เลยตัดสินใจที่จะมาหาผัวเก่าอย่างบักเทสแต่บักเทสที่ตอนนี้คิดว่าตัวเองเป็นบ้าก็บอกว่ากูไม่สนใจอะไรแล้วเพราะกูเป็นบ้าจริงๆเออพากูไปส่งโรงพยาบาลทีอีเลนที่ไร้ทางเลือกก็เลยรีบวอมาแจ้งที่ศูนย์ซึ่งตาแก่คนนี้ที่เป็นหัวหน้าสนามบินเจ้าเก่าเจ้าเดิมที่ภาคแรกกระโดดตึกฆ่าตัวตายกระดันฟื้นคืนชีพมารับวอในภาคนี้ต่อมันก็ได้ถามว่าปลายสายที่พูดอยู่น่ะเป็นใคร รายงานตัวมาเดี๋ยวนี้อีเลนที่โคตรจะซื่อก็บอกว่าเธอน่ะชื่ออะไรสัดส่วนเท่าไหร่แถมยังบอกสีผมสีตาสีชุดเสื้อผ้าที่เธอใส่เรียกว่าเป็นการรายงานตัวที่โคตรจะละเอียดของจริงเออกูไม่น่าให้มันรายงานตัวเลยในขณะเดียวกันที่บักเทสที่ตอนนี้เหมือนจะคิดได้ว่าตัวเองไม่ได้บ้ามันก็เลยตัดสินใจเข้าไปหาอีเลนที่ห้องนักบินแต่จู่ๆบักไซมอนก็เข้ามาขวางบักเทสที่หมั่นไส้มันมานานก็ไม่สนและซัดหน้ามันจะกระเด็นกระดอนไปซะอย่างนั้นจากนั้นบักเทสก็เข้ามาหาอีเลนและพบว่าในห้องนี้มีแต่อีเลนที่นั่งหัวโดอยู่แค่เพียงคนเดียวอ้าวซวยกูอีกแล้วอีเลนก็เลยลุกให้บักเทสนั่งเพราะคนที่ขับเครื่องได้ก็มีแต่บักเทสผัวเก่าของเธอแค่เพียงคนเดียวบักเทสที่เริ่มจะชินกับการต้องเจออะไรแบบนี้ก็เลยกดปุ่มมั่วๆตามภาษาคนมึนทำให้เครื่องหมุนติ้วๆกลางอวกาศจนพากันเมาหัวกันไปทั้งลำเออมาถึงก็มั่วเลยจากนั้นบักเทสก็วอลไปหาศูนย์ว่าตอนนี้เครื่องกำลังบินตรงไปที่ดวงอาทิตย์มีใครพอจะช่วยอะไรได้บ้างไหมแต่ก็พูดได้แค่นิดเดียวจู่ๆสัญญาณมันก็ขาดหายไปดื้อๆอีเลนก็เลยทุบตู้โทรศัพท์ฉุกเฉินแต่ถึงกระนั้นก็ไม่สามารถโทรได้เพราะตอนนี้โอเปอเรเตอร์ไม่ว่างที่จะรับสายแม่งเอ๋ยต้องมารอสายอีกและในขณะที่เครื่องบินสายกาวกำลังบินตรงไปที่ดวงอาทิตย์จู่ๆบักมัจจุราชตัวนี้ก็มายืนรอรับดวงวิญญาณตอนนั้นนี้พวกเขายังไม่ได้ตายเลยสักคนเออมายืนให้กำลังใจบักเทสที่ไม่ได้สนใจอะไรก็วอลไปหาตาแก่อีกรอบแต่ตาแก่ก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้นอกจากพูดอะไรไปเรื่อยเปื่อยไม่มีสาระหรือแก่นสารอะไรทั้งนั้นแถมตอนนี้หนังสือพิมพ์ทุกฉบับก็พากันลงข่าวว่าทุกคนบนเครื่องจะต้องตายแน่ๆซึ่งข่าวก็ดังไปทุกประเทศขนาดประเทศญี่ปุ่นยังต้องพักข่าวการบุกมาของกอซิลล่าเพื่อมารายงานข่าวเที่ยวบินสายนรกแม่งมาแย่งข่าวน้องกอจิกูได้ยังไงวะและในขณะที่ทุกอย่างกำลังวุ่นวายจู่ๆก็มีตำรวจเข้ามาหาตาแก่แล้วบอกว่ามีผู้ก่อการร้ายที่พกระเบิดขึ้นไปบนเครื่องบินสายกาวตำรวจก็เลยเอารูปสเก็ตมาให้ตาแก่ดูที่ดูยังไงยังไงก็ไม่น่าจะช่วยอะไรได้เออชาตินี้คงจะหาตัวเจอตาแก่ที่รู้แบบนั้นก็รีบวอลไปหาบักเทสว่าตอนนี้มีคนพกระเบิดขึ้นไปบนเครื่องบักเทสที่ได้ยินก็ตกใจแต่ก็ยังไม่ทันได้หายตกใจตาแก่ก็บอกว่าอย่าไปสนใจเรื่องอื่นเพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือจะต้องหาระเบิดให้เจอถึงแม้ว่าตอนนี้เครื่องบินจะบินเข้ามาใกล้ดวงอาทิตย์แค่ไหนก็ตามเออไม่รู้จะช็อกเรื่องไหนก่อนดีและพอแอร์สาวคนนี้รู้เรื่องระเบิดก็ประกาศบอกกับทุกคนในเครื่องว่าใครที่พกระเบิดมาขอให้ยกมือขึ้นเออถามมันตรงๆนี่แหละตาลุงคนนี้ที่พกระเบิดมาก็บอกว่าอย่ามายุ่งกับกูและที่เขาพกระเบิดขึ้นมาก็เพราะว่าเขาเป็นโรคหำมะเขือเผาไปรักษาที่ไหนก็ไม่หายก็เลยกะจะมาตายบนเครื่องเพื่อจะให้เมียได้ตังประกันชีวิตซึ่งระเบิดที่เขาเอามาก็ซื้อมาจากร้านขายของชำที่อยู่ในสนามบินแม่งมีขายระเบิดในสนามบินแบบนี้เลยละวะบักเทก็พยายามพูดปลอบใจแล้วบอกว่าอย่าไปเครียดเรื่องหำเพราะใครก็สามารถเป็นกันได้ทั้งนั้นแต่ตาลุงก็ไม่สนใจและพยายามจะโยนกระเป๋าให้ระเบิดแต่กระเป๋าก็ยังไม่ทันได้ตกลงพื้นเจ้าหมาตัวนี้ก็มาคาบไว้ได้ทันก่อนที่จะระเบิดตายห่ากันหมดแล้วพอพวกเขาสามารถกอบกู้ระเบิดได้บักเทก็คิดว่าจะใช้ระเบิดนี้ให้เป็นประโยชน์ด้วยการเอาไประเบิดแผงควบคุมที่อยู่ในห้องเครื่องเพื่อที่ระบบอัตโนมัติจะได้พังจนทำให้เครื่องสามารถควบคุมด้วยมนุษย์ได้อีกครั้งอาจจะทำอะไรก็รีบทำเถอะจากนั้นบักเทสก็รีบเอาระเบิดมาวางตามที่ตั้งใจและพอถึงเวลาก็เกิดการระเบิดบักเทสที่ได้โอกาสก็ทำการขับเครื่องและยูเทิร์นเครื่องบินก่อนที่จะถึงดวงอาทิตย์ได้แบบไม่น่าเชื่อแต่เครื่องบินลำนี้มันก็ยังอยู่ในแนวแรงดึงดูดของดวงอาทิตย์บักเทสก็เลยตัดสินใจ สับคันโยกในตรัสจนทำให้เครื่องบินอวกาศลำนี้บินไปด้วยความเร็ว หนึ่งพัน ล้านล้านกิโลเมตรต่อวินาทีอีเลนและบักเทสก็เลยต้องมีสภาพเป็นแบบนี้แม่งลูกตาแทบจะหลุดออกมาอยู่แล้วในขณะเดียวกันที่ศูนย์บัญชาการบนดวงจันทร์ที่ตอนนี้ผู้การนามว่าบักกำลังตั้งหน้าตั้งตารอการมาของเที่ยวบินนรกแล้วพอบักเทสเอาเครื่องเข้ามาใกล้ระยะวงโคจรของดวงจันทร์บักก็บอกให้บักเทสชะลอความเร็วแต่พอบักเทสสับสวิตช์ที่เบรกมือเบรกมือก็หลุดออกมาทั้งยวงแบบนี้อ้าวแล้วจะเบรกยังไงวะบักเทสที่เบื่อกับเรื่องนี้เต็มทนก็เลยกระชากแผงควบคุมเพื่อให้มันหลุดออกมาให้หมดเพราะเห็นว่าชอบหลุดออกมาแบบนี้ทุกรอบเออพังมันซะให้หมดหมดบักได้คิดว่ายังไงทุกคนก็คงจะไม่รอดก็สั่งให้ปิดไฟสถานีและทำการอพยพทันทีแต่ก็ยังไม่ทันได้อพยพจู่ๆบักเทสก็สามารถช็อตแผงควบคุมและกลับมาบังคับเครื่องได้อีกครั้งบักก็เลยสั่งให้เปิดไฟเพื่อจะพูดแนะนำบักเทสอีกเหมือนเดิมจากนั้นบักเทสก็พยายามจะเอาเครื่องลงแต่เครื่องมันก็พุ่งลงมาด้วยความแรงจนพุ่งทะลุเข้ามาในห้องของบักบักแต่บักบักก็ไม่ได้สนใจและพล่ามอะไรไปเรื่อยไม่หยุดแม่งชนถึงขนาดนี้มึงยังไม่รู้เรื่องแต่ถึงกระนั้นบักเทสมันก็สามารถเอาเครื่องลงมาจอดได้แบบไม่น่าเชื่อทั้งทั้งที่ดูแล้วน่าจะตายกันซะให้หมดลำซึ่งหลังจากนั้นผู้โดยสารทุกคนบนเครื่องก็ลงมาใช้ชีวิตกันบนดวงจันทร์โดยที่ไม่ต้องมีออกซิเจนหรือเครื่องช่วยหายใจอะไรทั้งนั้นส่วนบักเทสกับอีเลนก็กลับมารักกันและตัดสินใจที่จะสแวกแกกันบนดวงจันทร์เพราะสแวกแกกันบนโลกจนเบื่อแล้วซึ่งมันก็ทำให้ไอ้สองตัวนี้ต้องกลายเป็นพระเอกและนางเอกของเราเหมือนเดิมแต่ก่อนที่หนังจะจบบักบักผู้การดวงจันทร์มันก็ยังพูดคนเดียวไม่หยุดเพราะคิดว่าเครื่องบินยังไม่ลงมาจอดทั้งที่จอดอยู่ที่นี่มานานหลายวันแล้วแม่งจะพูดอะไรของมันนักหนาวะแล้วเรื่องราวก็จบไม่มีภาคสามแล้วนะเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับหนังเรื่องนี้และพวกคุณคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับและถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปแล้วมาเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ